ค่ะพี่ดิว
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครับ
เรื่องชื่อเรื่องพี่
ชื่อเรื่องพี่อยากเป็นสไปเดอร์
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเฉยๆขอโทษ
ไม่เติมไม่เติม
เวลาเติมคือแบบเป็นอย่างนี้แล้วก็พี่อุ๊ดอมอยู่เงี้ยเติม
ดูเล่นเนี่ยมันขยี้มันขยี้ไปอุ๊ดมันขยี้กูจบแล้วนะกูจบจบจบนั้นแล้ว มันขยี้ต่อ
เมื่อกี้มันยังยิ้มกับกูอยู่เลย มันพูดมือหุบยิ้ม ไปเชื่อเขา
อ้าวไอ้เหี้ยกู
เหงา
เป็นหมาซะแล้ว
โอเค เริ่มถ่ายครับทำเป็นรักกันเหมือนเดิมนะ
โอเคครับ
อ๋อโอเค
โอเค
พี่ดิวยิ้มฝืนเกิน
ไอ้เหี้ยเขาฝืนทั้งคู่อ่ะ
โอเคสามสองหนึ่ง
นี่เหรอนี่คือรายการ
โอ้หน้าว่าไทย
วันนี้สนุกสนานกันเลยทีเดียว
ครับผม
เดี๋ยวเราสี่คนเนี่ยมานั่งดูความตอแหลของมันกัน
วันนี้ชิวๆครับผมบ้าทายคำไร้สาระ
ไร้สระ
ไร้สระคืออะไรออกตองไร้สระ
ไร้สระหมวดชื่อหนังด้วยนะ เดี๋ยวจะขึ้นแค่พยัญชนะให้พี่ๆ ไม่มีสระเลย ให้พี่ๆทายว่ามันคือเรื่องอะไรประมาณ
คำย่อใช่ไหมตัดตัดสระไอตัด
ใช่ใช่ใช่
อะไร
ข้อละ ยี่สิบ คะแนน
โอเค
ขอดูตัวอย่างเลยเอาขอขึ้นตัวอย่างก่อน
อันนี้ไม่มีคะแนนใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเคโอ้ยากนะยากนะ
แป๊บนึงตัวหนังสือเรียงกันถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่มีสระอันนี้หนังไทยอย่างเดียวเหรอ
รวมเลยค่ะพี่
อุ้ยอะไรวะ ดื้อ
อะไรวะ
ยากนะเนี่ย
ไอชิเอ
ยากยากยาก
ดอนหอยหลอด ดอนหอยหลอด
เฮ้ย อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ไหน
ตอบครับ
ครับผม
เดอะนัน
เดอะนันถูกต้อง
อ๋อ
แบบประมาณนี้
อะไร
ไปเติมบนเติมล่างอย่างเดียวอ๋อเติมหน้าเติมหลังด้วย
เดินนันเรื่องอะไรวะ
ผีแม่ชี
ผีแม่ชี
เฮ้ยกูรู้ว่ะกูรู้ว่ะภาพเข้ามาเลย
หนูว่าพี่มีนเมื่อกี้
สับเปลือ
สับเปลือเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ภาพมาเลยอ่ะเออนี่ยังง่ายกว่านะนี่
เออนี่
หนังเรื่องนี้นี่ใครเป็นคนก่อนนะ
ต้องเตสนุกนะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหกี่ร้อยล้านแล้วแล้วห้าร้อยหกร้อยแล้ว
ดังทั้งหนังทั้งเพลงเขา
ใช่ไหม
เพลงร้องไงนะ
อ่าสับปะเลอปะลังเค
สับปะเลอปะลังเค น้ำผีนองเสียงลิงโทนนคร
เพลงแล้วนะจำไม่ได้ช้า
ยื้อเอาไว้ซ้ำใด
เออ
หนังทำไมถึงไม่จำเพลงจำเพลงแต่การ์ตูน
เออ
มันสนุกกว่ามันมันมีเพลงเปิดตัวในเพลงเปิดตัวมันจะชอบมี spoil ในเนื้อเรื่องก็เลยชอบดู
ถ้าสับเปลือมีเพลงแล้ว spoil ด้วย
กูดู
ผีกับมึงวิ่งกัน
พี่บิกกี้ก่อนค่ะ
Friend Zone นะ
ถูกต้อง
ไม่รู้เลย
เออเออว่า
เก่งมาก
กูจะฟาดไอ้ฟิสเซียด
เออฟาดไปเรื่อย
เต้นโซนยังไงวะบิ๊กกี้
อ่าหนังรักหนังรักไม่ไม่เคยดูเลยเคยเคยเห็นตัวอย่าง
โอเคชื่อเรื่อง
ที่มันที่มันประโยคเด่นว่าโปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
พี่ใบเฟิร์นกับต้องเต
ใช่กับนาย
นายนะคะ
นายเดอะคอมเมดี้
ไม่ได้นายธนภัทร
ครับพี่มิน
ต้มยำกุ้ง
ถูก
โอ้ยเก่งเก่
อุ้ยยังนึกไม่ออกเลย
อุ้ยเก่งอ่ะ
อุ้ยยังไม่ออกมาจากหัวเลย
ไม่ออก
ต้มยำกุ้ง
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่องค์บาก
พนม
อันนี้แหละ
อันนี้ยำกุ้งอันนี้แหละ
อ๋อเออเป็นช้างนี่หว่า
ตามหาช้าง
ปัญญาปิ่นแก้วเป็นคนกำกับ
ช้างที่หมู่บ้านโดนขโมยปะ
ไม่ใช่มันเสียนพระ อันนี้ อันนี้คือจะเอาช้างไปประกวดแล้วอยู่ดีโดนเอาขึ้นรถไปแล้วก็วันวันสงกรานต์ด้วยเขาฉีดหนังกันปั๊บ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 แล้วก็ใส่กระดิ่งไป
แล้วตีจำสลับกัน
เออแล้วสุดท้ายช้างพ่อใหญ่โดนไปเป็นอาหาร
เอาไปเปิดพิสดาร
อยู่ที่อเมริกาแล้วก็เจอน้ำหม่ำน้ำหม่ำมาพูดฝรั่งฝรั่งป๋อเลย
เออใช่ใช่เรื่องนี้น้ำมันพูดฝรั่งเก่งมาก
ป๋อเลยนะครับมีนี่ด้วยส้มตำ
เออ
เรื่องส้มตำด้วย
เฮ้ยเขาเล่นทั้งส้มตำทั้งต้มยำกุ้งเลย
เออว่ะ
เฮ้ยเล่นแต่อาหารไทยนะ รอบหน้าผัดกะเพรารอดูเลย
ทำไมทำไมถึงต้องชื่อต้มยำกุ้ง
ร้านอาหารร้านอาหารต้มยำกุ้งอยู่ที่อเมริกา
ที่เขาไปฟัดกันเหรอ
แล้วก็เป็นการถ่ายลองเทคขึ้นไปตีต่อยข้างบนบนบน ลงไปก่อน
ครับพี่อาร์ม ห้า
ตอบ
สี่
สับปะเลอ
ผิดครับสามสองหนึ่งแป๊บนึงนะครับ
ง่ายเลยเนี่ย มันง่ายมาก เฮ้ย มึงอย่ามาเฉลยเขาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเลย
พี่ดิวพี่ดิวค่ะพี่ดิว
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเรื่องสไปเดอร์แมนครับ
เรื่องชื่อเรื่องพี่
ชื่อเรื่องพี่อยากเป็น
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเฉยๆขอโทษไม่
แล้วแต่
ขอโทษสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ชื่อเรื่องสไปเดอร์แมนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เกือบแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเราไม่เล่นแล้ว
เสือกอยากจะเล่น
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ชอบภาคไหนมากสุดสไปเดอร์แมน
ชอบภาคที่สไปเดอร์แมนทุกภาคมาใน multiverse เดียวกัน
ภาคเดียวกันภาคเดียวกัน
ชอบภาคแรกอ่ะ
ภาคแรกนี่คือภาคไหน
ไอ้ภาคแรกที่มันมีที่มันเต้นด้วยอ่ะที่มันโดนเวนอม เออเออใช่ไอ้ภาคนี้แหละ
เป็นภาคที่ใยออกมาจากมือจริงๆภาคเดียวเท่านั้น
แล้วชอบมากตอนที่เขาเพิ่งเป็นสไปเดอร์แมนนะเขาปีนเขาบอกว่าเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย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  ต่อยก่อนต่อยมามาเฮ้ยฟื้นแล้วก็
นี่เห็นด้วย
ไปเดอร์เซน
ใจแบบตกใจตัวเองว่าตัวเองทำได้ไง
แล้วก็ต่อยตึ้ง
ปึ๊บใช่ไหมแล้วก็สไปเดอร์แมนพูดโอ้ยอย่างนี้มึงตายนะเนี่ยมึงตายนะเนี่ยอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม
มันพี่โหน่ง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เข้าตาม
เหี้ยพี่โหน่งพี่โหน่งพี่โหน่งเท่
อ๋อ
ตอนต่อยมาเงี้ยโอ้ยอย่างนี้หน้าแตกอะ
ใช่ไหมภาคนี้แหละ
ยาวและหนังรอบแปดชั่วโมงกว่า
ไม่มีใครชอบภาคนี่เหรอหนูชอบภาคควินตินนะ
Amazing Spider-Man
อ๋อ Amazing พระเอกหล่อ
ใช่พระเอกหล่อแล้วหนูชอบนางเอกมากนางเอกน่ารักมาก
แต่นางเอกทุกภาคเจ้าชู้หมดทุกคนเลยนะภาคแรกยิ่งเจ้าชู้ใหญ่เลยแต่ละภาคเปลี่ยนผู้ชายหมดเลย
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนนักแสดงเฉยๆแต่เป็นคนเดียวกัน
เนื้อเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันชื่อเมรี่เจนเหมือนกัน
งงไปหมดแล้วอีก
ปีเตอร์พาร์เกอร์เหมือนกันมันคนละพหุจักรวาลเฉย
กูดูภาคโดนแม่ไม้แม่ไม้ดำกัด
ภาคที่แล้วนะสไปเดอร์แมนอ่ะที่
พี่บิ๊กครับ
เฮ้ย
กูยกใหม่วะเนี่ย
สามสอง
พอแล้วก็ล็อก
ผิดครับครับพี่อาม
ไททานิก
ไททานิกถูกต้อง
ยากยากยาก
ว่า
เฮ้ยชอบชอบเขาบอกว่าไททานิคของจริงแล้วไม่ได้คว่ำเพราะว่า
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ความเพาะ
เรือไม่ได้มาตรฐาน
น็อตหายไปตัว
เฮ้ยประกอบเวฟไปไหนเนี่ย น็อตหายตัวนึงได้ไง
เรือเรือตั้งใหญ่น็อตหายตัวเดียว
แต่ที่จริงก็คือมีคนเล่นดนตรีก่อนที่แบบว่าทุกอย่างเราจะจมอ่ะ
มีจริง
ถ้าเป็นเราจริงเราก็กลัวที่หายนะตอนมันหักแล้วแบบตั้งโด่งเงี้ยแล้วค่อยลงมาเงี้ยถ้ากูอยู่ข้างๆด้วยแล้วกูแล้วกูเกาะเกาะได้พอดีอ่ะแล้วมึงมึงก็หล่นไปอ่ะ
กูไม่ตายแน่ๆใช่ไหม
จะพูดอะไรกูเปล่า
ฝากช่องฝากช่องดีโอด้วย
ปล่อยเลย
จริงเหรอเนี่ย
ทำต่อที
แล้วที่ตายไม่ใช่ว่าจับได้นะจับได้แค่มือเดียวแต่อีกมือวอกวอกอยู่
อ๋อไอ้ตอนหลังกล้องคือส่งกล้องให้มึง
หกหกฟุตหกฟุต
แต่แต่นะเขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งรอดมาได้จากการกระโดดลงไปในน้ำเลยเป็นพ่อครัวค่ะเขาแบบเหมือนเขาเมาอ่ะเขากินแอลกอฮอล์หมดขวดเลยแล้วเขาก็โดดลงไปเลยสรุปเขารอดเพราะว่าความร้อนในร่างกายทำให้เขามีชีวิต
อาจจะไปเที่ยวไหนกูพกเหล้าไปตลอดเลยทีนี้ ตอนที่พี่เที่ยวอินเดียหนาวมากๆอ่ะบางทีก็เอาเหล้าลำไปต้มเลยแล้วก็กินเหล้าร้อน
เหล้าร้อนเลย
เออกูกลายเป็นคนเหล้าร้อน
เหล้าร้อนเลย
คนเหล้าร้อนเลย
เซ็กซี่อ่ะโอ้ย
พี่มีน
ยำยโสธร กูชอบภาคที่พี่ดิมเล่น
ภาคใหม่แล้วภาคใหม่แล้วภาคแรกไปดูพี่หม่ำมาลุงหม่ำบอกว่าตอนเบื้องหลังอ่ะตอนอยู่ในห้องตัดละเอียดนะเขาบอกว่าลองเกลี่ยเสียแบบสุดไปเลยดิจริงอ่ะเขาทำสีมาให้แล้วหน่อยนึงบอกว่าเอาอีกนี่เอาอีกนี่เอาสุดเลยสีแค่นั้นอ่ะ
เออ
เจ๋งเลย
ลุงหม่ำนี่ genius สุดๆใช่มันดูเก่าดูอะไรยี่หมดเลย
ก็คือแบบดีเลยนะ
หม่ำเป็นคนดูหนังเยอะมากเลยนะ
ใช่ใจอยากได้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 
ไอ้ตุ๊กจังดอกกระเด็ดเอาอยากได้จังดอกกระเด็ดเอา
จะอยากได้อะอยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้กระเด็ดเอาจักดอกกระเด็ดเอา
ชอบมุกมามันสามสี่คนแล้วพูดคนละประโยคอะ
อ่ารักยมรักยม
เสียงหล่อ
มึงก็หูลูกพี่กูสอบคอกับหนองซอยมึงยังสะเออมาสอบคอกับหนองซอย
ๆได้หลอกแม่นว่ะ
พี่เขาชอบจำอะไรแบบนี้
ใช่
ครับพี่อุดิ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเหรอ
พี่อุดิคนแรก
ไปมั่วกันเลยเจ็ดประจันบานอะไรกัน
โอ้ยทำเป็นไม่รู้
ตอนแรกจะตอบเจ็ดประจันบานแต่มันยาวไปอ่ะก็เลยคิดว่าไม่ใช่
ไปลังเลไปลังเล
แต่ก็ถูกยี่สิบคะแนนเป็นของพี่อุดดี้
เจ็ดประจันบานนี่น่าจะเป็นหนังไทยหนึ่งในใจกูเลยดีกว่า
จำได้ไหมว่าเจ็ดคนนี่มีชื่ออะไรบ้าง
บอลดิวอาร์มป้อง
ไม่ใช่โอฮาน่า
จำชื่อทั้งเจ็ดคนได้ไหม
จับจับจำปอ
อัคคีไม่ขยันหมัดเชิงมวยตังกวยแซ่ลี
ดันมหิทธา
ยันไม่ทากล้าตะลุมฮุก
อีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งใครวะ
จุกเบี้ยวสกุล
ภาคสองนี่เขาเปลี่ยนคนคนหนึ่ง
เป็นเหมาะเชิงมวยกูเนี่ยเป็นพี่ชายหมัดจากภาคแรก
เหี้ยเสียงเหมือนเลยภาคสามกำลังจะมา
ใช่
กำลังสร้างอยู่กำลังสร้างอยู่
รู้รู้ตัวละครคร่าวๆด้วยช็อตนี้เป็นตำนานนะการสาบานน่ะมันมีหลายวิธี เห็นดอกไม้ตรงนู้น
คนไปเลย
การสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะมันมีอีกพิธีหนึ่งแถวนี้มีดอกไม้ไหมล่ะ
เมื่อกี้กูเดินผ่านเจอสามดอก
รีบไปเอาเลย
ก็ยกโหไปดิ
โอ้
ครับพี่
โอ้หน้าเหี่ยว
โอ้ยเก่งว่ะ
สายสายตลกเก่า
ยังนั่งโอ้โห
ใช่ชอบดู
อะไรเด่นๆบ้างฮะเนี่ย
เปียกใครได้มารู้
ใครเดินมารู้
มีมุกหนึ่งที่ง่ายๆเงียบๆแต่กูหามาตอนสับไพ่ เรื่อยๆ
เออได้นะได้นะ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
โอ้ยเหลือให้กูเคี้ยวบ้างก็ได้
แต่น่าจะนิ่งๆอ่ะ
ไอ้นี่มันสวดยอดตรงไหนวะ อาจารย์คนเล็กที่บ้านกูก็ทำ
เกิดยอดเลยเริ่มเพี้ย
มึงก็สีเสือชม
สุดยอดเลยพี่
มันสุดยอดตรงไหนล่ะเฮียกับสีสัวชมหลานชายคนเล็กกูก็ทำได้ สุดยอดเลยพี่
ต่อไปนี้ลูกเพียจะเป็นน้องนอนเป็นหมาสกปรกอยู่ในคุกอีกแล้ว
โอ้โหหาหาจัด
แล้วไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาพระไปด้วยจริงๆนะ
พระเขาจะขอติดรถไป
อาตมาเลยตัดสินใจเอาชีวิตเข้าแลก ย้อนไม่เลย
นี่ไงว่าไม่เอาก็รู้อ่ะ
ว่าแม่ว่าแม่รู้ว่าก็รู้
เป็นหวังที่ไหนเอง
โดนอะไรเพื่อนกูโดนแทง
ต้องออกผมว่าต้องเข้า
เดี๋ยวเพื่อนผมตายกูก็รักเพื่อนมึงไม่ตายแล้วกันมึง
กูเพื่อนมึงตอนไหน
ตะบอลไม่มีอะไรดูจอบอลชอบเปิดดูจริงเปิดรันไปเรื่อย
พี่
กูว่ากูรู้
ลัดดาแลนด์
ๆจะออกมาจากปากอยู่แล้วอ่ะแต่แต่ว่ารัดผีแล้วอ่ะน่ากลัวมากหลอนมาก
เป็นหมู่บ้าน
มันมีวลีเด็ดในหนังเรื่องนี้อยู่
ยังไง
ว่า
กูไม่ออก ออกที่เอาอะไรแดก
ผมไล่คุณออก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
อ๋อเรื่องนี้เหรอ
เรื่องนี้แหละ
คือโดนไล่ออก
ใช่
แล้วหนังเรื่องนี้มีภาคแยกด้วยนะอยากให้รู้ว่าศพนั้นตายยังไงที่โดนที่โดนยัดไว้ในตู้เย็น
มาขินมาขิน
มาขินอ่ะตายยังไง
รัดดาแลนด์อ้อมดาแลนด์
อ๋อไม่ใช่อ้อมกับรัดโอ้ยทางลัดทางอ้อมอย่างนี้เหรอ
หาแค่ตัวเชื่อมไปเฉย
อ่ะมีคำถามถ้าสมมติว่าอยู่ๆวันหนึ่งพี่ๆเลือกซื้อบ้านแล้วแต่ดันเจอเรื่องราวแบบนี้แบบที่มาที่ไป
ก็เซ็งนะเว้ย
ต้องเอามาขินออกก่อนถึงจะเอายีราฟใส่ตู้เย็นได้
ไม่ใช่มุกไอ้นี่แก๊กมวยอะไรมุกอะไร
ไม่แบบถ้าเอาจริงๆอะ
จ้างหมอผีเลยจ้างหมอผีแบบ
จริงจังให้ไล่ไปเลย
จังไล่
แบบบุพาราตรีป่ะ
แต่บุพาเออเอาเอาเอางั้นไปเลยเอางั้นไปเลย
เอาใส่มานะ
เอออ๋อไม่ยอมหรอกบ้านกูกูซื้อไอ้เหี้ยผีดูต่อยให้ด้วยจังหวะนั้นนะถ้ามาหลอกจริงนะถ้าโกรธนะกูจะด่าให้เสียเลย
แต่แต่ทุกวันนี้เต็มบ้านไอ้อูเลยนะ
ขนาดดูขนาดนี้
รอบข้างไม่มีเหี้ยเลยนะบ้านไอ้อูหลังเดียวเลย
เดี๋ยวก๊อกเดี๋ยวเก๊กเดี๋ยวเหี้ยเต็มไปหมด
ก็ก็คุยก็เคยด่าไปเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ไป
ไม่ไปไหน
ไม่ไป
มันก็มันบอกอะไม่ไปไปกูจะเอาอะไรเนี่ย
อนอนทง
ครับพี่มิกกี้
อินซีแดง
โอ้โห เจ๋งว่ะ
เก่งจริง
มั่วๆเลย
เจ๋งว่ะ
มีทั้งภาคใหม่และภาคเก่าภาคเก่าใครเล่นนะพี่บองที่ตำนาน
มิตรชัยบัญชา
มิตรชัยบัญชาภาคใหม่เป็นอนันดา Everybody
เฮ้ย
ดีเจดีเจดีเจ
ไอ้เหี้ยไม่ต่อเลย Put your hands up เลยไอ้เหี้ย
อินซีแดง
เป็นหนังแบบซูเปอร์ฮีโร่ป่ะ
ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่ของไทย
แบบใส่หน้ากากอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีพลังพิเศษป่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เคยดูเหมือนกัน
ไม่เคยดู
เหมือนแบ็คแมนป่ะ
อ่าคล้ายๆแบ็คแมน
มีอุปกรณ์มีอะไรอย่างงี้แหละมั้ง
เขาค้างคาวของเราเลยเป็นนกอินทรี
ใช่
พี่บิ๊กอีกแล้วครับ
พยักร้ายใส่หน้า
โอ้ย
เร็วว่ะ
ไอ้ว่ะเจ๋งว่ะ
ตีความ
เจ๋ง
เออพยัคฆ์ร้ายใส่หน้านี่โรงพยาบาลบ้าป่ะ
ใช่โรงพยาบาลบ้าแล้วก็
ใช่มีปืนอยู่สี่กระบอกลูกก็มีอยู่สี่ลูกยิงไม่ให้ไส้แตกเลย
ลุงลงลุงลง
แล้วตึ้งออกป้อ จะป้อทำไมอ่ะแล้วก็มีอาชีพถ่ายตุ๊กตาขาย ปีนึงขายได้แค่เจ็ดตัวเอง
ก็เรามีอาชีพทางดูตาขายช่วยทำคนนิดหน่อยก็พอกินอยู่แล้ว แล้วเนี่ยตุ๊กตานาโกดาก็ยังมีอีกนิดหน่อย
นี่ไงเราจะไปโป้โป้แล้วโขดีไหม
โป้แล้วโขดีเอาดีฝาทอผ้ามึงอะ
ไอ้เรื่องนี้ก็นี่นี่ว่ะอนันตปัตอีน่าอีน่าอีน่าออกมาไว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 อีน่า
กำเนิดเลยกำเนิดเลย
อีน่าอีน่าอีน่าออกมาไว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 อีน่าอีน่า
หนังเมื่อก่อนแม่งสุด
โรงพยาบาลบ้า
ปีไปเลยปีไปเลยเจ็ดไหลนะเจ็ดไหลเจ็ดไหลนะ ไหวเจ็ดไหลเจ็ดไหล
อย่าหลาขึ้นไปเลยอย่าหลาอย่าหลาสิอย่าหลา
เหยียดเหยียดอะไรกูบอกให้เหยียดอะไรนะ
แล้วเอานิ้วเคยขยี้ด้วย แล้วก็มีเอาคนบ้ามาสอบสวนนะว่าระเบิดของใครอ่ะเออแต่แบบ แล้วประเทศทำหน้าตา
เขาบอกว่าผู้กำกับคือคุณกิตชัยพวงเพชรครับและหนังประเภทนี้จัดอยู่ในประเภทแอคชั่น
แอคชั่นนะมีปืนด้วยมีปืน
มีปืนเป็นกล้วยอยู่ในแอคชั่น
มีเหยียบหน้าด้วยแอคชั่นดู
นี่สำคัญมีฉากโป้โป้แล้วขนดีนะ
แล้วปืนสี่กระบอกอะเอาลูกมาลูกไม่เหมือนกันหมดแล้วเป็นปืนลูกซอง
ลูกไม่ได้ match กับปืนเลย
โจรกระจอกอ่ะเนี่ย
ทำไมมันถึงอยากออกจากโรง
มันเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง แล้วแบบโจรเงินมากอยากจะไปปล้น
ไปปล้นจะเสือไปปล้นโรงพยาบาลบ้า
ช่วยหมู่บ้าน
และอีกทีมหนึ่งอ่ะทีมนักคอมกันอ่ะเป็นตำรวจมาหาคนที่จะวางระเบิดโรงพยาบาลบ้า
ก็สวยเลยเฮีย
ส่วนนั้นหน่อยอ่ะมาเอาหม้อแม่นาคเฉยๆไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างไม่สอดคล้อง
แต่เรื่อง location ทั้งหมดอยู่ใน
โรง
พยาบาล
ก็มาโคตู่ด้วย
เออเออ
ด้วยด้วย
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
เส้น
เฮ้ยเท่ากันเฉย
ยอด
ไอ้บิ๊กแม่งมาตามท้ายอ่ะ
บิ๊กก็หนังฝรั่งนี่หนังไทย
แต่บิ๊ก เอ็ม วี พี นะพี่มีไม่ได้นะ คอมเมนต์ไงคอมเมนต์
คอมเมนต์เนี่ยบางทีก็ทำให้เราเจ็บใจเลยนะ ชีวิตดูแลสุขภาพด้วยนะคะคนอื่นช่างมัน
มึงชอบไหมพวกชอบพูดเกินเฮ้ยเดี๋ยวบิ๊กมา เอ็ม วี พี แกเรียบร้อยเลยคลิปยังไม่ลงบิ๊ก เอ็ม วี พี เติม
ดีแล้วน้องโดนน้องโดนเด่น
ดีแล้วให้น้องให้น้อง
ให้น้อง
ใช่ให้มันโดดเด่นเถอะพูดไม่พูด พูดบางทีโอ้โหดอกทุลีจะออกจากปาก
ดอกพิกุลดอกพิกุล
เออดอกทุลีคืออะไรวะ
ดิน
ดินดินหรือเปล่า
ป้องพูดปิดไหนได้ไม่เคยเห็นมึงพูดเลยว่ะอ้วน
กูเคยพูดแล้ว ก็เดี๋ยวกูเอาตัดคลิปที่กูเคยพูดแปะไว้เนี้ย
โอ้โหโคตรขี้เกียจไอ้เหี้ย
เกินแรงเก่าเลย
ไอ้ใจวุฒิเก่า
โอเควันนี้กันนะครับผมคลิปนี้สนุกสนานกันไปแต่ว่ามีสิ่งสนุกกว่านั้นก็คือบอร์ดเกมของเราจ้า เกมการ ohana ไปสั่งซื้อได้เลยแล้วที่ ohana Shop บางคนยังทักมาในเพจ ohana clip อยู่ว่าซื้อของที่ไหนคะไป ohana Shop เปลี่ยนข้างหลังนิดเดียวจาก ohana clip เป็น ohana Shop นะครับผมไปสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะมีคนตอบทั้งหมดนะครับผมมีคนตอบตลอดเวลานะครับผมวันละสองชั่วโมง หาว่าดีๆตอบดี
มึงจะพูดตลอดเวลาเพื่ออะไร
ตามเวลาราชการทั่วไป
ใช่ทำงาน
เอออย่ามาทำจำการไม่ได้
ใช่
ไลค์ส่งการแชร์ด้วยละกันให้มันตอนใครเยอะๆๆๆไปเรื่อยๆโอเควันนี้ครับผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์นะครับผมตอนนี้โอน่าขอลาก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า